เราเข้ามาดูศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มเมื่อวานนี้กันบ้างนะครับโดยที่นักมวยไทยยังโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มนะครับซึ่งรวมสุดยอดมวยไทยแห่งสยามประเทศนะครับ
ไปให้หมัดไปหนึ่งที อ้าวหลบได้หลบแล้วโดนสวนหมัดอย่างนี้เลยครับแม่
มาดวลกับนักชกชาวต่างชาติที่จัดขึ้นนะครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เอาแล้วครับโดน อีกทีหนึ่ง อาการยังไงครับอาการยังไง เอริเก้บอกไม่ไหว
ตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 มีนาคมนะครับ
ไม่ไหวไหม
กติกาคือชกด้วยกันทั้งหมด 5 ยกนะครับเมื่อวานที่ผ่านมาเป็นการประชันแม่ไม้มวยไทยเป็นวันที่ 2 ซึ่งทางช่อง NOW26 นั้นถ่ายทอดสดให้ชมด้วยกัน
จังหวะอันดามันครับ
5 คู่นะครับ
โอ้ยฟันต่อตีเอาตายครับโอ้โหไอ้เก้
ปรากฏว่านักชกไทยนะครับโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับเอาชนะไป
ไม่ธรรมดาครับ จับ ตี
3-0 คู่ คู่พิกัด 60 กิโลกรัมนะครับอันดามันสุดสาครมวยไทยยิมเอาชนะหลุยส์เอนริเช่จากบราซิลนะครับ
แรงเหลือเกิน ต่อยหมัด
คู่ 65 กิโลกรัมฟ้าใสสอกลิ่นมีเอาชนะเซอร์กิวเล็กซานดรูจากเบลเยียมนะครับพร้อมคว้ารางวัลคู่ดุเดือดประจำวันไปครองซะด้วยครับ
โอ้โหเอาแล้วโอ้
และคู่มวยหญิงรุ่น 60 กิโลกรัมนะครับชกด้วยกัน 3 ยกน้ำเพชรก่อภาคเพียรศิลป์นะครับเอาชนะโจฮันนาอลองโซจากสเปนไปได้
การคอลงซ้ายขวาแล้วครับ โตโรโซบอกว่า ไม่ได้รู้สึกครับ
ส่วนอีก 2 คู่นะครับที่มีการถ่ายทอดสดกันรุ่น 54 กิโลกรัมฮาดี้เดซาชติจากอิหร่านนะครับพ่ายแพ้ต่ออลอนโซไอท็อปจากสเปนนะครับรุ่น
โดนเหมือนกันครับมาดิ
70 กิโลกรัมเควินมิฮาลิกจากอิหร่านแพ้เฟลิกคาปินเตโรจากสเปนนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามการถ่ายทอดสดศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มได้อีก 1 วันทางช่อง NOW26 นะครับเวลา 3 ทุ่มครึ่งถึง
อาวุธ
5 ทุ่มครึ่งนะครับแฟนหมัดมวยห้ามพลาดนะครับ
แลกหมัดได้สนุกครับ